กินเที่ยวทั่วไทยกับ Dr. Nuy วันนี้จะพาไป One Day Trip ท่าฉลอมค่ะ ขึ้นรถไฟจากสถานีวงเวียนใหญ่ถึงสถานีมหาชัย ถึงตลาดมหาชัยต้องเจอสิ่งนี้
ละลานตามาก ว้าว หอยพิมพ์ตัวเบ้อเริ่มเลย
ค่ารถไฟ สิบ บาท ค่าเรือข้ามฟาก สาม บาท จากมหาชัยถึงท่าฉลอมแป๊บเดียว ร้านแรกแวะเจียบเฮงหลีชิมขาหมูแบบสูตรดั้งเดิม ถัดมาแวะร้านกาแฟน่ารักน่ารัก Everyday หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ท่าฉลอม
ทำแบบนี้ก็เหมือนเราเติมเหมือนอารมณ์ชักใช่เราเติมอากาศเพื่อความนุ่มของกาแฟ
อย่างกับชาชัก <laughs> อ้าวเหรอ
ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านน้ำแข็งใส โดยท็อปปิ้งร้านนี้เขาทำเองนะคะ พี่ก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะลอง ท็อปปิ้งแบบโบราณเช่นฟักเชื่อมก็มีที่นี่นะ มาท่าฉลอมแล้วจะพลาดเกี๊ยวปลาท่าฉลอมได้ยังไง ไม่งั้นก็มาไม่ถึงนะสิ ร้านนี้อยู่ข้างๆโรงพยาบาลท่าฉลอมนะคะ อีกร้านที่แวะชิมคือก๋วยเตี๋ยวไม้ฟืน น้ำซุปกลมกล่อม อร่อยใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดินย่อยกันด้วย street art สวยๆ มีหลากหลายที่ ก่อนจะกลับไปฝั่งมหาชัยขอแวะไหว้พระขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลกันสักหน่อย ออกจากท่าฉลอมกลับมายังฝั่งมหาชัย ยังพอมีเวลาเหลือเลยแวะรับลมคาเฟ่ บอกเลยว่าวิวดีมาก ปิดท้ายชิมขนมจีบและซาลาเปาแป้งนิ่มๆ ทริปนี้อิ่มอร่อยมากๆจ้า